สวัสดีครับ สวัสดี FC บ่าวแม็คอีสานบ้านนา channel นะครับ มื้อนี้อยู่กับบ่าวแม็คครับผม มื้อนี้พาขึ้นเขาครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งดอกดินครับ เพราะว่าฝนมันตกมา 2-3 มื้อเนาะครับ แล้วก็มื้อนี้นะครับ ตกตั้งแต่ตี 3 นะครับ จนตอนนี้ 9 โมง เกือบ 10 โมงแล้ว ยังบ่ทันเซาตกอยู่นะครับ ก็เลยว่าขึ้นมาเบิ่งดอกดินครับพี่น้อง โอเคพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าสิมีดอกดินโผล่ขึ้นมาบ่นะครับ ให้เฮาเห็นบ่นะครับ ไปลุ้นครับพี่น้อง ฝากติดตามนะครับ ไปครับผม ครับพี่น้อง นี่ครับ หนึ่งดอกครับ เห็นแล้วครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับ ดอกก็บ่ใหญ่ปานใดครับ ดอกน้อยๆ ครับ อึ๊บ นี่ครับ เหมือนจะออกนานแล้วครับ ดอกนี้ครับ เหมือนออกโดนแล้วครับ มันเริ่มเน่าแล้วครับ เห็นบ่ครับ ดอกมันเริ่มเน่า โอ้ยครับ หนึ่งดอกผ่านไปครับ ลุ้นนำกันครับพี่น้อง ครับพี่น้อง พ้อแล้วครับ หนึ่งดอกครับ นี่ครับ นี่ครับ เก็บตอนนี้ก็น่าสิล้างยากแน่จักหน่อยครับพี่น้อง เพราะว่าดินมันหลายครับ ตอนฝนตกพร้อมนะครับ นี่ครับพี่น้อง งามๆ ครับผม ไปลุ้นกันต่อครับ อีกหนึ่งดอกงามๆ ครับพี่น้อง นี่ กำลังโผล่เลยครับ ดอกนี้ครับ นี่ครับ งามเลยครับ ดอกนี้ครับ นี่ครับพี่น้อง หนึ่งดอกงามๆ ครับ กำลังสวยเลยครับ พี่ครับ ลุ้นกันต่อครับผม เหมือนจะเห็นอีกหนึ่งดอกครับ ขาวๆ ครับพี่น้อง นี่ครับ ดอกนี้ขายาวๆ ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ สวยงามครับผม อีกหนึ่งดอกครับพี่น้อง สวยๆ ครับ เคลียร์หาครับ เพราะว่าใบไม้มันหนาครับ อีกหนึ่งดอกครับพี่น้อง งามๆ ครับ ดอกนี้ครับ กำลังจุ่มๆ ครับ สวยงามครับผม พอมีอยู่ครับ ครับ อีกหนึ่งดอกครับพี่น้อง งามๆ ครับ ดอกนี้ครับ อึ๊บ หนึ่งดอกสวยๆ ครับ โอเคครับผม ติดตามครับ อีกดอกหนึ่งครับ น้อยๆ ครับ บ่ใหญ่ปานใดครับ ดอกนี้ครับ นี่ครับ สวยงามครับ อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ ดอกนี้ดินเต็มเลยครับพี่น้อง ได้แต่ดอกครับ ขาบ่ได้ครับ ครับพี่น้อง อีกหนึ่งดอกครับ งามๆ ครับ แต่บ่ใหญ่ปานใดครับ ดอกนี้ งัดยากแน่เด้อครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ อีกหนึ่งดอกครับผม งามๆ ครับดอกนี้ โอ้ ครับ ได้แต่ดอก ขาบ่ได้ ขาขาด ครับ อีกดอกหนึ่ง น้อยๆ บ่ใหญ่ปานใด ครับ ดอกหนึ่งครับ งามๆ ครับ ดอกนี้ ครับ ครับ สวยงามครับผม ครับ ดอกหนึ่งครับพี่น้อง ครับ ครับ อีกดอกหนึ่งครับ ขาวๆ ขาวๆ อวบ นี่ครับ ดอกนี้ค่อนข้างสิเน่าครับ นี่ครับ มันจะสิเน่าดอกนี้ โอเคผม ติดตามครับ ครับ อีกหนึ่งดอกงามๆ ครับพี่น้อง ครับ ครับ นี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับ ใหญ่ๆ ครับ ดอกนี้ครับ นี่ครับ โอเคครับผม ติดตามครับ ครับ เคลียร์จนหักครับดอกนี้ครับ ใบไม้มันหนาครับ ครับ อีกหนึ่งดอกครับ อึ๊บ ครับ ต้องเคลียร์หาครับพี่น้อง เพราะว่าใบไม้มันหนาครับ บ่ซั้นหาบ่เจอครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับ น้อยๆ ครับ งามๆ ต้องเคลียร์หาครับ บ่ซั้นบ่เห็นครับ ครับ อีกหนึ่งดอกครับ โอ้ จักฮอยหยังกินนะครับดอกนี้ นี่ครับ จักฮอยหยังกินครับนี่ เสียดาย ได้อยู่ครับผม นี่ครับ อีกหนึ่งดอกครับ อึ๊บ นี่ครับ ต้องเคลียร์หาครับพี่น้อง เพราะว่าใบไม้มันหนาครับ บ่ซั้นหาบ่เจอครับ นี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ ครับ ดอกนี้ โอ้ ขา นี่ครับ ดอกใหญ่ๆ ครับผม ครับ อีกดอกหนึ่งครับ ดอกใหญ่ๆ ครับ ดอกนี้ครับ อึ๊บ ครับ สวยงามครับผม อีกดอกหนึ่งครับ น้อยๆ ครับ อึ๊บ นี่ครับ สวยงามครับผม ครับ อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง ดอกงามๆ ครับ เขียวๆ ครับดอกนี้ อุ๊บ อุ๊บ นี่ครับ สวยงามครับผม นี่ครับพี่น้อง อีกดอกหนึ่งงามๆ ครับ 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 โอ้ นี่ครับ ขาวๆ งามๆ เลยพี่น้อง โอเคครับผม ติดตามครับ นี่ครับ ดอกหนึ่งครับ นี่ครับ พู้นครับ ดอกหนึ่งครับ ขาวๆ ครับ เห็นบ่ครับ พู้นครับ เฮ้ย เอาดอกนี้กัน นี่ครับ นี่ครับ สองดอกงามๆ ครับพี่น้อง ติดตามครับผม พอได้หมานอยู่ครับ ครับพี่น้อง กะเรียบร้อยดีครับ หลังจากขึ้นมาหาดอกดินนะครับเนาะ กะเริ่มออกแน่แล้วครับเนาะ เริ่มออกแน่แล้ว เมื่อกี้เห็นสองคนนะครับ เรา โอ้ ได้เกือบตะกร้าหนึ่งนะครับเนาะ เรามาสองคนนะครับ ได้เกือบเต็มตะกร้าเนาะ เมื่อกี้นะครับ ที่ย่างไปเบิ่งของเรานะครับเนาะ นี่ครับ ผลงานที่เราเก็บได้ครับพี่น้อง นี่ครับ กะเติบหนึ่งอยู่ครับเนาะ กะถือว่าพอมีอยู่ครับ พอมีให้ได้เก็บอยู่นะครับเนาะ กะบ่แน่ใจว่าอีกจัก 2-3 มื้อนะครับ อาจจะออกหลายกว่านี้นะครับเนาะ นะครับ แต่ส่ำนี้กะยังว่าเริ่มออกแน่แล้วนะครับเนาะ ถ้าฝนตกมาอีกเทื่อนึงนี่คือสิพอดีแหละครับ ถ้าฝนตกมาอีกเทื่อนึงนี่นะครับเนาะ น่าจะออกหลายเติบอยู่นะครับเนาะ โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สำหรับการเก็บดอกดิน ดอกกระเจียวนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ออกมาสายนะครับ ฝนตกฮอด โอ้ สายเติบนะครับ ออกมาก็ถือว่าได้นี่ก็ถือว่าหมานอยู่นะครับเนาะ ถือว่าหมานอยู่นะครับ พอได้กินนะครับเนาะ โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆ ของบ่าวแม็คแน่เนาะครับเนาะ นะครับ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวนำเนาะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาไปเฮ็ดหยังจั่งว่ากันนะครับเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ